สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวติ๊กสิพาพี่น้องเอ็ดส้มปลาโดเด้อจ้า ปลาโดตัวใหญ่พี่น้องประมาณโลกว่าๆตัวนี้ค่ะ พอน้องเจ้านายไปตกได้มาจ้ะ ตกเบ็ดฝรั่งนะพี่น้อง ไปตกได้มาไม่ได้ไปถ่ายให้เบิกเด้อเพราะว่าเขาไปแต่ผู้ชายกันจ้ะ นี่ ตัวใหญ่ขนาดไหนได้มาเลยสาวติ๊ก ก็เลยคุยกันว่าจะทำเมนูอะไร โอ้สุดยอดของปลาโดมันต้องเอ็ดส้มเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนเอ็ดส้มนี่เราก็จะมาทำการแล่เอาแต่เนื้อมันจ้ะ เอาหนังปลาออกนี่มันตัวใหญ่แล้วเราแล่ออกหนังมันนี่ ลายๆนี่จ้ะโอ้ตัวใหญ่ขนาดเลย คนนะ เนื้อปลาโดเนื้อแดงมาก
ค่ะ
ฉีกได้บ่บ่ได้นะ
อืมบ่ได้เลย
ต้องค่อยๆเลาะเอาเนาะ
อืม
พี่น้องค่อยๆเลาะเอาหนังออกก่อนจ้ะ เอาหนังออกแล้วเราก็จะเอาแต่เนื้อเอาไป บดพี่น้อง มีเครื่องบดจ้ะใช้บดเอาง่ายดี เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะว่าสูตรสาวติ๊กสิเฮ็ดแนวใดเนาะจ้า นี่จ้ะพี่น้องเนื้อปลาที่เรา แล่เอาหนังมันออกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะนี่หั่นเป็นชิ้น สาวติ๊กล้าง3 4 5น้ำเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวก็เอามาหั่นเป็นชิ้นจ้ะ วันนี้ก็จะเอามาแช่ น้ำซาวข้าวหรือน้ำมวก นี่จ้ะน้ำข้าวเหนียวเฮานี่แหละ เรากินข้าวเหนียว เราก็เก็บน้ำข้าวเหนียว เอามาแช่ไว้จ้ะ ทิ้งไว้ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีจ้า เพื่อลดความคาวของ กลิ่นปลาชะโดจ้ะพี่น้อง แช่ไว้ อีก5 นาที 10 นาทีเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปจ้า มาพี่น้องบัดนี้ มาบดกระเทียมกันจ้า กระเทียมสาวติ๊กใช้กระเทียมจีนเด้อจ้ะใช้ไปทั้งหมดก็เอาจากปริมาณปลาจ้ะนี่แบบนี้สาวติ๊กใส่ไปทั้งหมดก็เอิ้น3 หัวเนาะแบบนี้3 หัว พี่น้องสิใส่เพิ่มกว่านั้นก็ได้เด้อจ้ะเราจะบดเอาเด้อจ้ะ ปลาคือกันเราจะ บดเรียบร้อยแล้วจ้ะบัดนี้เราจะเอามาใส่ครก มาใส่ครกเพราะว่าเราจะตำจ้ะบัดนี้ ทุกอย่างที่เราบดทั้งปลาทั้งกระเทียมเราจะเอามาตำ
ใส่ ครกแล้ววันนี้
ใส่ครกเลยนี่จ้ะเนื้อปลา สติ๊กกรองเอาออกจากน้ำซาวข้าวเลยเด้อจ้ะ เราก็จะมาบด เลยเธอเดียวเลยบดหรือแบ่งครึ่งเนาะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่นี่ก่อน ใส่หมดเลยก็ได้
โอ้มันโถใหญ่พี่น้องอะ ก่อนหน้าเราหั่นเป็นชิ้นเลยเด้อจ้ะ ซับเอาก็ได้เด้อจ้ะแล้วแต่สะดวก ตามยุคตามสมัยพี่น้องมีเครื่องบดกับบดโลด ประหยัดเวลาพร้อม
บ่หมุนละขายหน้าเลย
<laughs> เยอะเกินก็ตักออกแต่เอาลองเบิ่ง เครื่องปั่นต้องเข้าแล้วเด้อ เราก็จะบด แล้วก็มาใส่ครกจ้ะบัดนี้ บดเรียบร้อยแล้วจ้ะ เนื้อปลาออกสีชมพูเลย น่ากินมากเลย แล้วเราก็จะเอามานำใส่ครก ปลาโดหนึ่งตัว ก้างหั่นเลาะออกจ้ะพี่น้อง ส่วนไหนที่มีก้างเลาะออกหมดเลย บ่เอาเลยจ้ะ เอาแต่เนื้อเลย ตอนนี้เราก็จะมาตำปรุงเครื่อง มาพี่น้อง บัดนี้มาตำกันจ้ะ อันดับแรกเราก็มาปรุงเครื่องก่อนด้วยจ้า ใส่เกลือ ค่ะ เอาจากปริมาณปลาด้วยจ้ะ นี่สติ๊กว่าน่าจะประมาณสักช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ตามด้วยผงชูรสจ้ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียว ตำจ้ะพี่น้อง บัดนี้ผสม พี่น้องสิคั่นเอาก็ได้เด้อจ้ะ แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่สะดวกเลยจ้ะ ส่วนตัวสติ๊กมักตำเอามันจะแข็ง
มันป้องมันใส่นะ มันก็ดึงดึงอยู่
<laughs>
ตำ
แล้วก็จะตำกระเทียมข้าวเหนียว ตำให้ได้เลยจ้ะ จนมันเหนียวแข็งยกครกยกสากบ่ขึ้นหมดเลยจ้ะ ขอเวลาตำก่อนพี่น้อง ใช้เวลาแป๊บ อาจจะเปลี่ยนกันหลายคนก็เป็นไปได้จ้ะ <laughs> มาพี่น้อง ตำได้ที่แล้วจ้ะ ตอนนี้เราก็มาห่อกัน สติ๊กใส่ใบตองสองชั้นเด้อจ้ะ มันมืดๆ เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดยามแลง เราจะห่อประมาณนี้ ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป โอ้ ติดดีน่ะ จ้ะ ห่อคือห่อข้าวต้มนี่เด้อ ใบตองสองชั้น ม้วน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  พับ พับ นี่จ้ะ โอ้ ขี้ลายคือคนห่อเลยพี่น้อง แล้วก็เอามาใส่ในกระปุก นี่จ้ะ ใส่ในกระปุกนี้เลยเด้อจ้ะ กันแมลง เราก็จะห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องว่าเราจะได้กี่ห่อจ้า มาเบิ่งกันได้กี่ห่อฝนตกพอดีจ้ะ เอาเอ็ดไว้แบบนี้เลยอีก3 คืนถึง4 คืนแล้วแต่อากาศเด้อพี่น้องมาจังเป็นเด้อจ้ะ ได้จักห่อเดี๋ยวมานับมึงดูนับมึงดูอ่ะตามออกมาดู1
หนึ่ง
คู่
สอง
2 คู่3 คู่ แล้วก็เอาเข้าไปใหม่4 คู่
ห้า
5
หก เจ็ด แปด เก้า
9 อีก1
เหมือนอาจจะคู่กันแบบนี้มากกว่า
9 9 คู่ก็เท่าไหร่9 2 18 19 ห่อพี่น้อง
18 9
แล้วก็เอามาเดี๋ยวก็จะแบ่งกันไปกินจ้ะนี่
กลางหอ
ไอ้แบบนี้ก็ได้เด้อจ้ะง่ายๆจุ่มหัวจุ่มท้ายพี่น้องอ่ะบัดนี้สติ๊กกับสภากัน แบ่งไว้เมื่อกินจ้ะเพราะว่าอีก3 ถึง 4 มื้อมันจังเป็นจ้ะแบบนี้อีก3-4 มื้อเดี๋ยวสติ๊กจะพาพี่น้องมาชิมเด้อจ้า ตอนนี้เอาใส่กระปุกไว้ก่อนแล้วก็เอาฝามาปิดจ้ะเพราะว่าเผื่อแมงวงแมงวันมันลงเนาะ พี่น้องจ้าครบ3 คืนแล้วจ้า4 คืน5 คืนก็ได้เด้อจ้ะแต่สาวติ๊กเอา3 คืนก่อน นี่ แบ่งกันเรียบร้อยแล้วจ้ะ มีทั้งแบบอันนี้แบบดิบเด้อจ้ะ นี่แบบซุปสาวติ๊กย่างไฟไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ น่าจะเปรี้ยวแล้วจ้ะ ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวกว่านี้ก็ถิ่มไว้อีก จักมือ2 มือเด้อจ้ะ ส้มปลาโด โอ้ สองชั้น ใบตองก็จะไม่ไหม้หน่อย โอ้สามบุตรี ดี เนื้อขาวจั่วเลยพี่น้อง มึงเนื้อข้างในก็เด้อ แข็งอันตั้นเลยนะ กระเทียม ชิ้นนี้สาวติ๊กกินเองเด้อสาวติ๊กจับเต็มที่เลยสุกเลยจ้ะนี่เห็นดิ น่ากินมากเลยชิมก่อน เปรี้ยวเลยพี่น้อง3 คืนเปรี้ยวแสดงว่าตำได้ แซ่บๆเดี๋ยวสาวติ๊กพากินจ้ะแต่ก่อนที่สิกินส้มปลาโดสาวติ๊กพาแปลงปลาจ่อมน้ำพี่น้อง ปลาจ่อม เอ็ดไว้หลายมื้อแล้วจ้ะที่เฮาไป วันอาทิตย์เนาะ เฮาไปหาล่าสุดนี่มันก็เป็นเวลา4 มื้อ5 มื้อแล้วจ้ะ เอ็ดจะลืมหลังพี่น้อง บัดนี้เราสิมาแปลงจ้ะตอนเอสสาวติ๊กบ่ได้ให้เบิ่งเนาะแต่สาวติ๊กเคยบอกพี่น้อง อยู่ว่าสาวติ๊กจะพาพี่น้องแปลงจ้ะ แปลงปลาจ่อมหลังจากที่ เฮาเอ็ดเรียบร้อยแล้วก็หน้ามี มากับกระเทียม เกลือข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง ก็เป็นแล้วอู้ตัวนี้แข็งขนาดปลาจ่อมปลามองที่เฮาใส่มองกันมือให้เลยจ้ะ แปลงก็มีเครื่องก็มี3อย่างด้วยจ้ะ ก็จะมี ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆเลยจ้ะตำเรียบร้อยเลย มะเขือคืนมะเขือเหลือง แล้วก็ตะไคร้ซอยจ้ะเราก็มาผสมทุกอย่างลงไปเลยจ้ะ มื้อนี้ได้กินทั้งส้มปลาโดได้กินทั้งปลาจ่อม ทุกอย่างเดียวถ้ากินบ่ทันสาวติ๊กจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้จ้ะ มะเขือ คืน ตะไคร้ซอย วัด เต็มกระปุก แบ่งแล้วค่อยแบ่งพี่แบ่งน้อง คนแบบนี้พี่น้อง คนทุกอย่างให้เข้ากัน ปลาจ่อมเอ็ดง่ายพี่น้องเอ็ดง่ายๆนี่ปลาจ่อมก็ได้ สาวติ๊กก็ไปเบิ่งจากหลายๆช่องเพิ่นสอนนะจ๊ะจนคุมื้อนี้เอ็ดเป็นละ หอมขนาดเลยจ้ะ กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้แบบนี้ถ้าผู้ใดบ่กินดิบก็เอาไปมกไฟแล้วจ้ะห่อใบตองมกไฟ อันนี้ก็สติ๊กชิมเลยจ้ะก่อนหน้าเปรี้ยวขนาด ถ้าบ่พอข้าวคั่วก็ใส่ได้อีกเด้อจ้ะ มักหอมๆใส่ข้าวคั่วโลด อยากให้เป็นน้ำค่ะต้มน้ำเกลือจักหน่อยพี่น้องหรือปะให้เย็นแล้วเอามาเติมเด้อจ้ะ น้ำอุ่นก็ได้ถ้าบ่อยาก ได้ความเค็มถ้าอยากได้ความเค็มให้ต้มใส่เกลือจ้ะ เดี๋ยวเอามาเติมก็จะมีน้ำขึ้นมาจ้ะ แต่สติ๊กว่า สติ๊กบ่เอาน้ำดอก เอาส่ำนี้แหละ คนให้เข้ากัน ตักแบ่งออกมากินก่อน เดี๋ยวค่อย แบ่งแช่ตู้เย็น จ้ะ ใส่ในนี้เลย ใส่ในนี้เลย ปลาจ่อม ตอนนี้ก็จะเอาไปแช่ตู้ต่อจ้ะ กดไว้แบบนี้ ปลาซิวยังเป็นตัวอยู่พี่น้อง แข็งกระเด็กอยู่ บ่เปื่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าสาวติ๊กเอ็ดคักขนาดเลย มะเขือก็แก่แล้วยังบ่เหลือง เอามาใส่นำกัน ที่จริงใส่แต่มะเขือเหลืองก็ได้เด้อจ้ะ แต่สาวติ๊กว่ามะเขือที่เขียวๆมันก็แก่เต็มที่เลย ย่านมะเขือเหลืองบ่พอ สาวติ๊กก็เลยเอาที่แก่เต็มที่มันยังออกสีเขียวๆมาซอยใส่นำจ้ะ นี่ แล้วก็ปิดฝาแช่ตู้เย็น ส่วนปลาโดเปรี้ยวแล้ว เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นคือกันจ้ะ มา บัดนี้สาวติ๊กจะพาไปชิมส้มปลาโดจ้ะบัดนี้ ไปกระหน่ำพวกพี่น้องบัดนี้ มาพี่น้อง อันนี้สาวติ๊กขอกินแบบดิบเด้อจ้ะ ปลาจ่อมนี่ค่ะ อันนี้ค่ะสุก เครื่องของเราก็จะมีกระเทียมกับพริก ชิมปลาจ่อมก่อน หอมฮะ ของคู่กัน แซ่บขนาด หอม กระเทียมน้อย กระเทียมกับกระเทียมไทยบ้านเฮา แปงแล้วกินได้เลยเด้อจ้ะ แต่พี่น้องบางพื้นที่เพิ่นสิแปงเช้ากินแลงจ้ะ แต่สาวติ๊กแปงเลยกินเลย กินให้พี่น้องเบิ่งนำ แซ่บ ขาวจั๊วะเลย ตำจนแข็งพี่น้อง ตำจนเหนียว แบ่งกันเลยจ้ะ ผู้ละสามคู่สี่คู่ ปลาโดตัวบักใหญ่เนาะ ชิมให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง ทั้งสองเมนูเลยจ้ะ ทั้งส้มปลาโด ทั้งปลาจ่อม แซ่บขนาดเลย แซ่บ เอาเนาะจ้ะ แบบนี้ พาพี่น้องมาเฮ็ดส้มปลาโด แล้วก็มาแปงปลาจ่อมเนาะจ้ะ ปลาจ่อมกับปลาซิวที่เฮาหามาหั่นแหละจ้ะ ถ้าชอบคลิปนี้พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวติ๊กนำแหน่เด้อจ้า ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า